ของขวัญพี่ประธานให้นะครับ ของขวัญปีใหม่
โอ้โห
พ่อไปเช็คไตแล้วบ่
มา เอาแก้วไปเลย เอาถอนอย่ากินเยอะช่วงนี้เดินทาง
พ่อไปเช็คไตแล้ว
เอาเอิญ
พ่อ
อะไร
วันนี้เราไปนอนรีสอร์ทไหม
นอนรีสอร์ท
ใช่
ก็นอนบ้านพี่เอื้องก็ได้จะไปนอนรีสอร์ทอะไรนอนรวมกันเยอะๆนี่
ไม่ ทีมงานเยอะแยะ
ทำไม
ปีนี้เรายังไม่ได้มีอะไรกันเลยนะ
ปีนี้ยังไม่มีอะไรกัน
ใช่
ก็เพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้จัดหนักอยู่รีสอร์ทนะ ก็มันเพิ่งวันที่1วันที่2เอง โอ้โห ข้ามปีกูก็ทำมาแล้ว โหโพด
เพื่อข้ามปีสิ เพื่อข้ามปี
เอาพี่เอื้อง ทำไมไม่เห็นให้อาหารปลาเลย
โอ้ยปลาบ้านพี่นะวางไว้แถวนี้เนี่ยมันก็จะกระดึบกระดึบขึ้นมากินเองมึงรู้จักความ
วางหัวอาหารไว้ข้างบน
เออ
ปลามันกระดึบกระดึบขึ้นมากินเอง
ใช่
รู้จักความ
ใช่
โอ้ย สู้ปลาบ้านผมก็ไม่ได้ได้ยินไหมเมื่อกี้ดังแป๊บเลย
คือ
ปลามันเปิดแก๊สกำลังหุงข้าวอยู่
เย็นนี้ก็ให้มันหุงสเต็กให้กินแล้วกันไม่ต้องใช้กูนะ
นู่นนู่นเสียงจอดรถเห็นไหม ขับรถมาปลาผมนะโอ้ไปรับปลาก่อน
เออมึงชนะเลยมึงชนะเลย